ร้านซับโพไพรแทรกเตอร์อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ วันนี้พามาชมสินค้าอีกหนึ่งรายการเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม บวก plus คันนี้เป็น Stainless Insight ครับจดทะเบียนปี ห้าแปด จดทะเบียนปี ห้าแปด ราคานะครับตัวนี้ขายตามสภาพอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับคันนี้เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม บวก plus Stainless Insight ครับ ตัวนี้ปากคอเดิม ปากคอเดิมเครื่องเกียร์ปั๊มดีเลี่ยมพร้อมแท็กสวยครับ แท็กถือว่าใหม่สองข้าง ราคาตามสภาพขายเงินสดนะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พามาชมชั่วโมงการทำงานครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมง ครับด้านบนครับ แท็กสวยสองข้างครับเพิ่งจะเปลี่ยนปีที่แล้ว ตัวนี้เป็นระบบ Auto Monroe ครับ ปรับสมดุลอัจฉริยะ Auto Monroe System ยกตัวได้ รถเกี่ยวเราขายเงินสดเท่านั้น ร้านซับโพไพรแทรกเตอร์รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิด ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามติดถนนสี่เลน เฟรมไม่แบะนะครับ เฟรมตรง ท่อส่งข้าวยกขึ้นลงสวิงซ้ายขวาได้ปกติ เครื่องเกียร์ปั๊มดีเลี่ยมพร้อม มีรอยบุบตรงท้ายครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยสวย ขายเงินสดเท่านั้น คันนี้ปากไม่ค่อยสวยนะครับมีรอยเชื่อมตรงคอระหว่าง ช่วงต่อ ปากไม่ค่อยสวย ราคาเน้นย้ำอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม บวก plus Stainless Insight Auto Monroe System ระบบปรับสมดุลอัจฉริยะครับ น้ำหนักรวมน่าจะประมาณ สามตันแปด ถังบรรจุเมล็ดพันธุ์ได้ตันครึ่งนะครับตัวนี้อุ้มได้ตันครึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมง ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ร้านซับโปรไพรแทรกเตอร์ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิด ซื้อรถวันนี้แถมฟรีชุดบล็อกประแจประแจแหวนข้างกระติกน้ำและเสื้อสวยๆจากทางร้านครับ ตอนนี้กำลังประชมรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม บวก plus Stainless Inside จดทะเบียนปี ห้าแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมง ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ขายเป็นเงินสดเท่านั้น ขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพ ตำหนิมีตรงรอยเชื่อมตรงคอนะครับ สองฝั่ง ปากไม่ค่อยสวย แท็กเครื่องเกียร์ปั๊มดีสวยครับ มีรอยบุบตรงฝาตู้ด้านท้าย รอยเชื่อมตัวท่อส่งตัวนั้นนะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ซื้อรถวันนี้แถมฟรีชุดบล็อกประแจประแจแหวนข้างกระติกน้ำและเสื้อสวยๆจากทางร้าน ขอบคุณจากใจร้านซับโพไพรแทรกเตอร์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ